สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิก วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดนะคะของวันที่ 25 เดือน 10 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ในสูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ พี่ๆเนาะ เน้นรูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะคะเด่นไปที่ 9 กับ 2 นะคะ ส่วนในงวดที่ผ่านมาน้องแอดขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้เด่นที่ 9 กับ 2 นะคะ วันนี้ก็รัฐบาลลาวตรงกับวันพุธนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เด่นไปที่ 9 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 9 นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ พี่ๆเนาะ ขอให้มาเป็นสูตรแก้มือนะคะ ขอให้มาในตัวเด่น 2 ตัวนี้นะคะ นำไปจับคู่จับวินกันได้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบตัวเด่นเนาะ สำหรับลาววันนี้นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวไปที่ 9 นะคะ เน้นตัวเน้นนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะวงกลมให้นะคะ ส่วนในตารางนะคะ ในตารางวันนี้นะคะ ท่านใดชอบตารางจับคู่จับวินได้นะคะ ในตารางก็ถือว่าเดินดีนะคะ พี่ๆเนาะ เวลามานี่ก็มาเต็มแม็กเหมือนกันนะคะ พี่ๆสำหรับตารางเนาะ เด่นไปที่ 9 8 นะคะ ตารางแล้วก็ 0 2 นะคะ ในตาราง แล้วก็ 4 อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 5 นะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้นะคะ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ เดี๋ยวจะวงกลมให้นะคะ เด่นในตารางนะคะ เด่นในตารางเด่นที่ 9 แล้วก็ 8 นะคะ ในตารางจับคู่จับวินกันได้นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ลองวิเคราะห์ดูนะคะ พี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ ลองไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะสำหรับตัวที่ชอบนะคะ ในสูตรนี้ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ เน้นไปที่ 92 นะคะ แล้วก็ 94 98 แล้วก็ 95 นะคะ ในสูตรนี้ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 97 นะคะ พี่ๆท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ แอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ทักมาบอกแอดนะคะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ